อันนี้ก็ถือว่า เอาเหนือเมฆมาให้ น้องสาวดูแลต่อเลยล่ะเอาทั้งเอาทีมงานมาช่วยเลี้ยงมาดูแลคือเราตัวนี้คือกะจะปั้น เดินสายประกวดเลยในความคิดผมว่ามัน ถือว่าเป็นควายงามตัวหนึ่งนะก่อนนะ
ใช่ครับ
ผ่านการันตีจากสนามมาผ่านได้แชมป์รุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์มาก็ถือว่า คัดสรรมาก็ไม่ไม่ไม่น่าจะมีอะไร ผิดพลาดแล้วในหัวเนาะ
ครับ
ถือว่าตัวนี้ก็เป็นควายงาม
สามสนามการันตี
ควายงามครับตัวนี้เป็นควายงาม งามกลมกลึงสูงยาว กี่สนามนะตัวนี้ที่
สามสนามครับ
สามสนามนะ
การันตีสามสนาม
ได้แชมป์จูเนียร์ที่ไหนลืม
แชมป์ชูเนียร์อยู่ที่สุรินทร์
อืม
แม่พันธุ์ตัวนี้นะคะก็คืองามค่ะงามอีหลีค่ะงามสมซื้อแหละก็จะมาเป็นงามสกลนะคะ เบื้องหน้าเอิกเพิ่นนี่ก็งามนะคะ แข้งขานี่ก็อ่าได้พอสมควรเนาะแข้งขาเพิ่นก็ได้ใหญ่พอสมควรเพราะว่าเพิ่นก็สูงร้อยห้าสิบเนาะ หนังหนานะคะหนังหนาซายใหญ่อ่างใหญ่อีกนะคะนะคะ อัตลักษณ์ก็น่าจะเฮือลุดีมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเยอะเฮือติดตามผลงานของแม่งามสกลเฮานะคะเพราะว่าเพิ่นน่ะท้องเพชรสยามมาอีเรียบร้อยค่ะตอนนี้ท้องได้ประมาณสี่เดือนแล้วค่ะอีหกเดือนเนี่ยน่าจะได้มีผลงานออกมาให้เห็นเดี๋ยวแป้งกันยังละอัพใน Facebook ส่วนตัวให้เห็นเด้อ สวัสดีค่ะแป้งล่ำฟาร์มเด้อค่ะเด้ออยู่นี้วันนี้นะคะแป้งจะมาแนะนำฟาร์มตัวเองนะคะ แป้งเป็นคนจังหวัดสกลนครนะคะ แป้งล่ำฟาร์มที่ตั้งชื่อก็คือ <laughs> ตั้งชื่อตัวเองเนี่ยค่ะ ก็จะบอกเป็นภาษาผู้ไทยนะคะเด้อ แป้งล่ำฟาร์มนี้อยู่บ้านหนองเดินตำบลซังมิงอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครบ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้องกะ อย่าเลี้ยงควายงามเนาะก็คือสาเหตุที่อย่าเลี้ยงควายก็คือไปเบิ่งของทางอุทัยมานี่ จะเป็นควายงามทองหลายควายตัวใหญ่และสายเลือดดีพันธุ์ดีอะค่ะแป้งก็เลยคัดสรรเหนือเมฆนะคะมาอยู่ฟาร์มแป้งนะคะซึ่งได้ไปศึกษาดูงานกับผู้ใหญ่แคทมาในสักพักหนึ่งแล้วและก็เลยตัดสินใจอะ คัดตัวที่ดีที่สุดมาไว้ในคอก เป็นมือใหม่ เป็นน้องใหม่นะคะในการหัดเลี้ยงควายงามเฮานะคะหัดเลี้ยงควายได้สี่เดือนแต่ว่าแป้งได้ศึกษาขึ้นไปดูงานดูเพิ่งดูนะคะในอุทัยเดี๋ยวจะพาไปส้มฟาร์มกันเลยค่ะ เป็นไงเหนือเมฆ อันนี้นะคะก็ได้มาหอดไอ้คอกเฮ้าแล้วเนาะค่ะพี่น้องคอกเราเนี่ยก็ก็จะเป็นพื้นดินนะคะเป็นพื้นดินนะคะให้ทรายได้ให้ควายได้นอนเนาะนะคะคอกก็มีระบบระบายอากาศติดพัดลมทุกคอก นะคะเพราะว่าควายเนี่ยเขาจะ ไม่ชอบอากาศร้อนสักเท่าไหร่เนาะก็สิเฮ็ดให้ได้อยู่สบายทุกตัวเนาะเลี้ยงเหมือนลูกเหมือนเต้าเลยนะคะ <laughs> การเลี้ยงควาย ค่ะก็จะก็จะมีแบบรางอาหารของเรานะคะก็คือจะให้สะอาดทุกมื้อนะคะก็ อาหารที่ให้ควายนะคะก็จะมีหญ้าแคงโกลาแห้งนะคะแล้วก็หญ้าสดนะคะ ก็จะส่วนมากนะคะตารางการเลี้ยงควายของแป้งนะคะก็ ประมาณตีห้าครึ่งถึงหกโมงเช้านะคะก็จะ มีพนักงานนะคะมี เด็กน้อยเลี้ยงควายในเคาะเนาะเอามาปล่อยเฮ้อนะคะออกมาปล่อยเฮ้อไปขี้ไปเงี้ยวเนาะค่ะแล้วก็ ประมาณเจ็ดโมงหรือแปดโมงนะคะน้องควายเขานะคะเพิ่นก็สิย้างเข้ามาข้อเองทุกตู่นะคะพี่น้องย้างเข้ามาข้อเองได้หูจักความได้ควายเฮาเนาะก็จะเดินเข้ามาคอกเองแล้วก็ก็จะให้ อาหารเช้านะคะก็จะมีหญ้าสดแล้วก็หัวอาหารนะคะ ก็การเลี้ยงควายบ่ยะค่ะการเลี้ยงควายบ่ยะเนี่ยเฮือเฮืออาหารเนี่ยมื้อละสองเวลาค่ะเสาร์กับแลงแล้วก็ประมาณ เฮือควายนอนพักผ่อนเฮือฮอดประมาณอีจักบ่ายสามโมงแลงค่ะกะแป้งก็จะปล่อยควายอ้อสามโมงแลงนะคะ ปล่อยเอาไปย่างเล่นประมาณสองชั่วโมงอะค่ะประมาณฮอดห้าโมงแลงกะก็เปิดประตูไว้น้องควายก็จะเข้าคอกเหมือนเดิมปล่อยเพราะว่าตอนช่วงสามโมงแลงอะปล่อยให้เพิ่นออกไปลงเล่นในหนองน้ำนะคะหนองน้ำก็อยู่ในคางฟาร์มเนี่ยค่ะเพราะควายกับน้ำมันต้องคู่กันเนาะ ก็จะอ่าพอพอพูดถึงระบบการเลี้ยงควายแล้วก็ลงเลื่อนแล้วเนาะก็จะแนะนำตัวที่เด่นที่สุดในในข้อนี้นะคะที่คัดสรรมาแต่อุทัยนะคะก็คือเยอะเฮอพี่น้องสกลนครของเฮานะคะได้สิ่งดีๆเข้ามาและก็เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดเป็นหน้าเป็นตาของตำบลซังมิงเฮานะคะอำเภอพนานิคมเฮาได้ควายงามได้ของดีควายอุทัยเลือดร้อยนะคะอันนี้นะคะเป็นเจ้าเหนือเมฆนะคะเจ้าเหนือเมฆอ่ะเมฆเมฆลุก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 นะเป็น ลุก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  อ่ะลุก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  ลุกนะคะ อ่าอ่ะเดินเดินลุกเดิน เดิน อ่ะเดิน อ่ะนะคะอันนี้เป็นเจ้าเหนือเมฆนะคะเจ้าเหนือเมฆเนาะ เจ้าเหนือเมฆตัวนี้ กะ เหนือเมฆนะคะเหนือเมฆนะคะเป็นเป็นลูกของพ่อแสนอุทัยนะคะเพราะเป็นลูกของป๋าแสนอุทัยนะคะแม่ของเขาคือแม่สร้อยแม่สร้อยนี่เป็นลูกของใหญ่ห้างนานะคะก็เป็นควายใหญ่อยู่พอสมควรนะคะพอกับแม่เขาอ่ะก็เหนือเมฆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเด่นก็คือเส้นหลังตรงนะคะเส้นหลังตรงอ่ะเบนมาจับทางนี้ก่อน อ่าเส้นหลังตรงนะคะเหนือเมฆเนี่ยเส้นหลังตรงนะคะ อ่าบั้นท้ายมะนาวตัดนะคะบั้นท้ายมะนาวตัดเนี่ยก็เข้าอัตลักษณ์ของควายงามเนาะกล้ามเนื้อแข้งขาเนี่ยถือว่า smooth เต็มไปหมดเนาะแล้วก็ วงเขาของเหนือเมฆนี่ก็เปิดกว้างนะคะเปิดกว้างค่ะ เปิดกว้างเนาะวงเขาเหนือเมฆเปิดเปิดกว้างตาแต้มแก้มจ้ำถุงเท้าขาวกำไลข้อเท้าค่ะเออมีมีอัตลักษณ์ครบทุกส่วนแบบนี้ค่ะ เหนือเมฆนะคะ อายุ สิบสี่ เดือนนะคะ สิบสี่ เดือน สิบสี่ เดือนคือ หนึ่ง ปี สอง เดือนนะคะ อนาคตก็จะเป็นพ่อพันธุ์หลักประจำฟาร์มนะคะ ของแป้งร่ำฟาร์มนะ ก็คือตอนนี้เยอะพี่น้องเนี่ยเขามาชมได้ในข้อเขามาติดตามว่าไอ้เจ้าเหนือเมฆตัวนี้น่ะ อนาคตเนี่ยจะดีหรือไม่ดี แต่แป้งมั่นใจว่าดีแน่นอน เพราะว่าไอ้แคทเนาะผู้ใหญ่แคทน่ะ พี่สายแป้งนี่แหละค่ะผู้ใหญ่แคทเมืองพระเมืองเมืองพระชนกนะเพิ่นมอบสิ่งดีๆให้แป้งอ่ะคือตัวเนี้ยดีถ้าผู้ใหญ่แคทการันตีว่าดี แป้งกับไม่น่าจะพลาดนะคะเยอะพี่น้องชาวสกลนครของเฮานะคะเฮามาชมตัวจริงอของน้ำเมฆได้ที่ฟาร์มตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะว่าฟาร์มแป้งเป็นฟาร์มเปิดนะคะ มาเที่ยวมาเล่นได้ค่ะ อนาคตกับน้ำเชื้อนะคะไอ้ไอ้เรื่องน้ำเชื้อนะคะ เดี๋ยวพอถึงเวลานั้นเดี๋ยวแป้งจะแจ้งราคาอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าเกษตรกรของเราเนี่ยจับต้องได้แน่นอนค่ะ คือจะได้ควายงามนี่แป้งเอามาพัฒนาเพื่อพี่น้องชาวสกลนครของเฮาอีหลี น้ำเชื้อเนี่ยจับต้องได้แน่นอน แล้วก็การขึ้นทับการอะไรเดี๋ยวเราดูเวลานั้น แต่แป้งมั่นใจและแป้งเฮ้อคำสัญญากับพี่น้องเกษตรกรทุกคนเลยว่า ราคาสุเจ้าจับต้องได้ทุกคนแน่นอนค่ะ
ตัวนี้นำเข้ามาล่าสุดราคาเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้นำเข้ามานะคะสองล้านห้าค่ะสองล้านห้านะคะ
สองล้านห้าแสนบาท
ค่ะสองล้านห้าแสนบาท
เขาเคยประกวดไหมครับตอนตอนนั้น
อ๋อเออลืมบอกอีเรื่องหนึ่งเนาะ ก็คือเหนือเมฆนี่ผ่านการประกวดมาสามสนามแล้วนะคะ ได้แชมป์ที่หนึ่งนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ตอนที่เขาเนี่ยอายุแปดเดือนนะคะ เพราะว่าก่อนที่แป้งละซื้อเหนือเมฆตัวนี้มา แป้งกระติดตามตัวนี้พอสมควรว่าง่ายๆว่าไปแอวเอาควายผู้ใหญ่แคทมา เราไม่ได้อยากขายได้ หนูอะไปแอวเอาไอแอวควายเรามาแอลแอลแอลภาษาผู้ไทยอะเขาเรียกว่าไป
ไปอ้อนไปอ้อน
อ่า <laughs> ภาษากลางเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ไปแอลก็คือเหมือนขอร้องอ่ะเออภาษากลาง
ไปอ้อนอ้อนเขาอ้อนอ้อนผู้ใหญ่
เออไปอ้อน เออภาษากลางเขาเรียกว่าไปอ้อนเอาของพี่แคทมาจนได้ <laughs> ค่ะก็อยากให้พี่น้องอ่ะเข้ามาชมตัวจริงเนาะเพราะว่างามคักงามแหน่ค่ะ ของดีบ้านเฮาล่ะค่ะ อันนี้นะคะ
อนาคตเนาะอนาคตพี่น้องบ้านเฮาน่าจะได้ใส่พันธุกรรม
ค่ะ ค่ะอนาคตพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยได้ใช้พันธุกรรมตัวนี้แน่นอนค่ะ
ตัวนี้
ก็คือใหญ่บวกงามจบที่ตัวนี้
หนึ่งปีสองเดือน
ค่ะ หนึ่งปีสองเดือน
สูงประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ค่ะร้อยสี่สิบห้าบวกค่ะร้อยเนี่ยเนี่ยแป้งสูงร้อยเจ็ดสิบ เห็นปะน้องฮอนนี่แป้งอะ เนี่ยตั้งหัวแป้งขึ้นไปฮอดคอนี่กะ ซาวเส้นหนึ่งเนาะจากคอขึ้นไปฮอดหัวในแป้งก็ซาวเส้นหนึ่ง ค่ะ หนึ่งปีสองเดือนสูงร้อยสี่สิบห้าเซนแล้ว แล้วก็
สูงยาวเนาะ
สูงยาวก็คือแข้งขากับแบบกระดูกกับระดับกลางอยู่แต่ว่าแข้งขาแบบมัน
ลำตัวยาวนะครับ
smooth มันมาเต็มเนี่ย ลักษณะคือว่าเป็นควาย ควายไทยอ่ะควายไทยแท้เลือดร้อยค่ะอันเนี้ย
เป็นควายงาม
ค่ะ ควายงาม
บวกกับควายใหญ่
แมนค่ะ
เป็นความลงตัวของความใหญ่ความงาม
แมนค่ะ
นะครับ
ขนาดเพิ่นเพิ่งอายุแค่ สิบสี่เดือนน่ะขนาดเพิ่นแค่หนึ่งปีสองเดือนน่ะก็คือคนเลยได้มาเห็นนะคะได้มาเห็นตัวจริงนะฮ้องวากทุกคนเลยเพราะว่างามอีหลีงามอีหลี กะมื้อนี้นะคะกะควายตัวแรกอะได้พามาแนะนำนะคะกะงามสมซื้ออีหลีแล้วก็ใหญ่สมซื้อนะคะเดี๋ยวกะสิพาไปเบิ่งควายแม่พันธุ์ตัวต่อไปในเคาะเลยค่ะ อ้าวเฮากะมาเบิ่งควายแม่พันธุ์ ลักประจำเคาะได้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอีตัวหนึ่งนะคะที่ผู้ใหญ่แคทน่ะเพิ่นแบ่งเฮอแปลงนะคะ ชื่อว่า งามสกลนะคะชื่อว่างามสกลเนาะ ชื่อว่างามสกลเป็นควาย ท้องติดลูกเพชรสยามมาพร้อมได้ตัวนี้นะอายุสองปีแปดเดือน ตัวนี้นะคะเป็น แม่พันธุ์รักเป็นลูกของก้าวเจริญเนาะลูกของก้าวเจริญก็คือท้องเพชรสยามยักษ์ใหญ่แห่งเมืองอุทัยเนาะกะขอภาวนาให้มันได้ตัวแม่ได้ ลูกมันเอามาก็จะได้เป็นเจ้าสาวของหนูเนือเมฆเลย <laughs> เพราะว่าเพื่อตัวนี้จะคลอดลูกคลอดลูกเพชรสยามออกมาแล้วก็ เนื้อเมฆน่าจะทับได้แล้วนะประมาณนั้นเนื้อเนื้อเมฆก็น่าจะสองปี เอ่อห้าเดือนแล้วนะตอนนั้นก็จะลองเฮ้อเอาแม่พันธุ์ในเคาะเจ้าของเนี่ยอ่าลองลอง ลองผสมดูเบิ่งตามจินตนาการว่าใหญ่มากน่ะมันละงามอีหลีคือความคิดเจ้าของนี่บ่เนาะพี่น้องเนาะค่ะ
ครับ ตัวนี้ซื้อมาพร้อมกันกับเหนือเมฆเนาะ
ใช่ตัวนี้นะคะแบ่งมาจะเคาะผู้ใหญ่แคทพร้อมเดี่ยวกับเหนือเมฆตัวนี้นะเจ็ดแสนบาทค่ะเจ็ดแสนบาทค่ะผู้ใหญ่แคทเป็นแบ่งเฮอ
พร้อม ทองเพชรสยามมา
ค่ะท้องเพชรสยามมาพร้อม เราเงินในราคาน้องนุ้งเนาะเขาก็ไปแอลเอาของเราอยู่แล้วแอลแอลก็คืออ้อนเนาะภาษากลางบ้านบ้านเฮา
อ่าเดี๋ยวน้องให้ จับให้พี่น้องชม
ค่ะ มา เดี๋ยวจะจับให้พี่น้องได้ชมมา มางามลุกเลย เร็วๆเบนมาจับกัน แม่พันธุ์ตัวนี้นะคะก็คืองามค่ะงามอีหลีค่ะงามสมซื้อแหละก็จะมาเป็นงามสกลนะคะเบื้องหน้าเอิกเพิ่นนี่ก็งามนะคะแข้งขานี่ก็อ่าได้พอสมควรเนาะแข้งขาเพิ่นก็ได้ใหญ่พอสมควรเพราะว่าเพิ่นก็สูงร้อยห้าสิบเนาะ หนังหนานะคะหนังหนาไส้ใหญ่อ่างใหญ่อีกนะคะนะคะ อัตลักษณ์ก็น่าจะเฮือลุดีมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเยอะเฮือติดตามผลงานของแม่งามสกลเฮานะคะเพราะว่าเพิ่นน่ะท้องเพชรสยามมาอีเรียบร้อยค่ะตอนนี้ท้องได้ประมาณสี่เดือนแล้วค่ะอีหกเดือนเนี่ยน่าจะได้มีผลงานออกมาให้เห็นเดี๋ยวแป้งกันยังละอัพใน Facebook ส่วนตัวให้เห็นเด้อ Facebook แป้งกะเดี๋ยวแป้งจะไปเปลี่ยน <laughs> เฟซใหม่แต่ตอนนี้ยังเป็นชื่ออยู่มาเรียทัศนีนะคะเฟซบุ๊กนะคะเดี๋ยวจะมีเพจอีกเพจหนึ่งนะคะจะเป็นเพจแป้งล่ำฟาร์มขึ้นมานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องไปติดตามนะเด้อค่ะเด้ออ่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ้งควายโตต่อไปในเคาะเลยค่ะ อ้าวนะคะเราจะจะพามาแนะนำนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนาะก็จะเป็นควายดอนเนาะต้องมีควายดอนเด้เฮาเลี้ยงควายเนาะติดเคาะเนาะผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาวะเลี้ยงควายนี่ไม่มีควายดอนติดเคาะไม่ได้เด้ควายควายดอนเนี่ยมันละกันผีกันสางและบ้านเฮาเขาว่าเนาะพี่น้อง <laughs> อ่าตัวนี้นะคะ น้องไข่มุกนะคะ น้องไข่มุกอายุ ยี่สิบ เดือนนะคะ ได้มาจากเสียเลิศนะคะ เสียเลิศสกลนครบ้านเฮาเด้อเลิศฟาร์มเนาะเฮียเลิศไผกะฮูจักเนาะเฮียเลิศสกลนครนะคะเพิ่นก็แบ่งให้มาเลี้ยงนะคะ ตัวนี้เป็นสายพัฒนานะคะ สายพัฒนานะคะกะเอ่อตอนนี้ไข่มุกอ่ะอายุ ยี่สิบ เดือนสูงร้อยเอ่อสี่สิบห้าเซนได้ เพราะว่าแป้งเพิ่งวัดมา ก็น่าจะเอ่อเลี้ยงให้เป็นเจ้าสาวของเหนือเมฆคือกันตัวนี้กันดิก็คือลองจะมุดกับเหนือเมฆแต่ว่าแป้งคิดว่าดอนนี่ไอ้ตัวนี้เนี่ยอนาคตนี่ตัวนี้เนี่ยเป็นลูกของแก้วขวัญนะคะก็คือแป้งว่าอย่าเอาตัวนี้น่ะไปแมทเดียวกับโกเมืองเพชรนะนะลูกตัวแรกอ่ะ
อ่า
อ่าอยากไปผสมเบิ่งกับโกเมืองเพชรอ่าของเสียเก้าเก้ามรกตฟาร์มเพิ่นเนาะ
ครับ
ได้ลูกตัวแรกเอามาปุ๊บพอนั้นปุ๊บเหนือเมฆมันก็สีทับได้แล้วได้บัดนี้ก็จะเป็นเจ้าสาวของเหนือเมฆอะนะ <laughs> นะคะพี่น้องอ่ะมุกมุกลุกลุกให้นายฮ้อยดูหน่อยเลยลุกอ่ะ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 ลุกลุกลุกเร็วเร็วลุกลุกลุกอ่ะลุกโอ้โหอ่ะอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอ่ะโอเค ตัวนี้นะคะก็งามค่ะ งามอยู่ได้ตัวนี้กันเนาะเพราะว่าไข่มุกนี่
โอ้สูงเนาะ
อายุยี่สิบเดือนนึงค่ะ
สูงยาวเนาะ
จะสูงยาวหลังตรงค่ะงามค่ะ เป็นเป็นควายดอนที่หลังตรงแต่ว่าไปลงสนามประกวดบ่ได้เพราะมันบ่ผ่านสำนี้แต่ว่า ก็คือว่ามันงามในตาเขาอยู่คือเป็นสายพัฒนา เป็นสายพัฒนาได้นะคะ ก็คือว่าคันเพื่อเยอะมาสมความงามหรือว่าเยอะมาแบ่งก็บ่มีปัญหาอหย่างเดี๋ยวก็สิแบ่งเฮอเด้อคันเพื่อมักก็ได้เนาะ
ตัวนี้สวยนะครับสูงยาวนะครับแข้งขานะครับลอยดี
อ่าสวย สูงยาว ค่ะควายในข้อนี้คันพี่น้องเกษตรกรท่านเหลือเข้ามาเข้ามาชมเข้ามาเบิ่งถ้ามีราคาในใจเฮอแปลงแบ่งกะแบ่งเฮอใด
ขอให้ราคาตรงกันเนาะ
มี ใช่ขอแต่ราคาตรงกัน แต่ก็ว่าสุเจ้าจับต้องได้ค่ะ ตัวพวกนี้ค่ะ พี่น้องสกลนครเฮาจับต้องได้ลองซื้อไปเลี้ยงลองซื้อไปพัฒนาเบิ่งแป้งมีพอพันธุ์เฮออยู่แล้ว อนาคตก็ต้องได้ขึ้นมาทับเดี๋ยวจริงอยู่นี่แหละเนาะอ่ะอ่ะด้านหน้าด้านหน้าลูกเดินเดินเดินด้านหน้าอ่ะอ่ะซ้ายซ้ายซ้ายลูกเอออ่ะ อ่ะอย่าเพิ่งไปสิมุกเบน อ๋อจะขี้โอ้ขี้แตะอ๋อพร้อมอีแม่จับข้าวเดียวกันดิ
ตื่นกล้อง <laughs>
โอ้ ปล่อยเลยปล่อยอื้อเลยอีแม่ค่าแต่เอ็ดคลิปแล้วมันฮอตเวลาหนูลงไปเล่นหนังแล้วบ่ลูกฮะ อ่า อ่ะ กะข้างหน้าเพิ่นก็งามอยู่เนาะอันนี้ก็เหมาะสำหรับเป็นสายพัฒนานะคะพี่น้อง
เหมาะเอาไปเป็นแม่พันธุ์นะครับตัวนี้
เป็นแม่พันธุ์ อาจจะเป็นแม่พันธุ์รักประจำฟาร์มอีตัวหนึ่งไปเลย
ครับผมสายเผือกต้องมีเนาะ
จ้ะสายเผือกต้องมีได้ต้องมีติดคอกเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ มาเลยใบบัวมามามาลูกมา เดี๋ยวแม่อาบน้ำให้วันนี้ อ่าชีผ้าน้องใบบัวนะคะมาอาบน้ำนะคะน้องใบบัวนะคะ ก็ก็จะเป็น แม่พันธุ์หลักนะคะประจำคอกอีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้ก็ได้ การอาบน้ำควายนะคะมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่า มียะมีหงายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาอ่ะต้องมีข้ออาบน้ำให้มันนะคะเพื่อที่ได้จะจะฝึกอ่าความนิ่งให้มันฝึกสมาธิให้มันนะคะเพราะว่าเวลาควายนะคะมันเล่นตุ่มขึ้นมาแล้วนะคะตัวนี้มันจะเปื้อนเคอะนะคะคนเนี่ยต้องดูแลมันแล้วก็ การอาบน้ำของควายนะคะเป็นแบบว่าควายมันก็จะได้เชื่องนะเพราะว่าคนเนี่ยจับต้องมันดุเนาะเพราะว่าควายคู่ตูในในข้อแป้งนี่แป้งอาบเฮ้อเกือบคู่ตูได้ เพราะว่าเฮาเล่นหนำกับมันนะมันก็แพงเฮาคือแม่นี่ได้เฮาจับมาบ่ายได้เนาะอ่าเดี๋ยวเฮาเฮาก็สิมาล้างตัวมันจังน้อยเนาะตัวนี้มันเพิ่งอันนั้นขึ้นมาจากโคนตุ่มเนาะ ใบบัวนี่เป็นเอ่อเป็นลูกของพ่อเบิ้มพันล้านเนาะ ตัวนี้นะมีอายุสองปีสี่เดือนนะแต่แป้งยังไม่ได้เฮอเพิ่นขึ้นทับนะ ตัวนี้นะ เพิ่นโตสูงนะร้อยห้าสิบเซนนะคะ ร้อยห้าสิบเซนแข้งขาก็มาดีได้ ยาวใหญ่ ควายสองปีสี่เดือนนะคะควายตัวนี้นะคะได้มาแถวบ้านนี่นะคะ เพราะว่า อ่าก็คิดว่า ถ้าเพิ่นทับได้อ่ะแป้งแป้งก็จะน่าจะให้ทับเพชรสยามนี่ค่ะตัวนี้อ่ะเพราะว่า เวลาลูกมันเอามานะก็จะได้เป็นเจ้าสาวของเนอเมฆคือกัน ค่ะตัวนี้ก็ดีแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเจ้าสาวของเนอเมฆได้คือกันอีก <laughs> คือเมฆเนอเมฆอ่ะหลายขนาดเลยเดี๋ยวนี้ในคอก <laughs> กะ ตามพันธุกรรมตามเพอกะ ในในการที่แป้งไปศึกษามากับพี่แคทเนาะก็ต้องไล่สายว่า มีเฮอมันเป็นเลือดชิดแม่นบ่ล่ะไม่ให้มันอินบีดเนาะถึงแม้ว่าแป้งเนี่ยจะหัดเลี้ยงควายได้สี่เดือนนะคะ แต่แป้งอ่ะศึกษาการเลี้ยงควายผ่าน YouTube มาสองปีได้พี่น้องกว่าจะได้ตัดสินใจเลี้ยงควายอะค่ะศึกษาใน YouTube แล้วก็ขึ้นไปเบิ่งงานจริงอยู่อุทัยพร้อมได้ ศึกษาวิธีเลี้ยงพร้อมอะว่ามันต้องเลี้ยงแบบใดแบบใดควายมันจะสุขภาพดีอะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวล้างเนื้อล้างตัวจักหน่อยแล้วก็สิเอาพื้นเฮาไปนอนเง่นตะพัดลมเย็นๆ <laughs> โอ้เป็นควายเป็นควายเคาะเจ๊แป้งลำนี่มันสบายเลยได้พี่น้องเอ้ย เลี้ยงดี เดี๋ยวให้พี่น้องเข้ามาเบิ่งการเลี้ยงมาศึกษาวิธีการเลี้ยงน้ำแป้งก็ได้ค่ะแป้งยินดีต้อนรับเด้อ มาได้คู่มือเลย
ช่องทางติดต่อนะครับ
ค่ะช่องทางติดต่อบ่ค่ะติดต่อแป้งแป้งผ่าน Facebook นะคะ อ่าแป้งล่ำฟาร์มนะคะควายงามถิ่นภูไทยนะคะเพจใน Facebook เนาะแล้วก็เบอร์โทรแป้งนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สาม ห้า แปด แปดเนาะ ไอ ดี ไลน์ ก็เหมือนกันนะคะช่องทางติดต่อแป้งมาชมได้เลยค่ะแป้งล้ำเนี่ยอยู่บ้านหนองเดินตำบลช้างมิ้งอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครค่ะควายงามภูไทยบ้านเฮาค่ะ
ก็เมื่อวานก็เป็นการ ส่งมอบ เจ้าเหนือเมฆนะเจ้าเหนือเมฆกับ น้องงามสกลมาจากจังหวัดอุทัยธานี อันนี้ก็ถือว่า เอาเหนือเมฆมาให้ น้องสาวดูแลต่อเลยล่ะเอาทั้งเอาทีมงานมาช่วยเลี้ยงมาดูแลคือเราตัวนี้คือกะจะปั้น เดินสายประกวดเลยในความคิดผมว่ามัน ถือว่าเป็นควายงามตัวหนึ่งนะก่อนนะ
ใช่ครับ
ผ่านการันตีจากสนามมาผ่านได้แชมป์รุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์มาก็ถือว่า คัดสรรมาก็ไม่ไม่ไม่น่าจะมีอะไร ผิดพลาดแล้วในหัวเนาะ
ครับ
ถือว่าตัวนี้ก็เป็นควายงาม
สามสนามการันตี
ควายงามครับตัวนี้เป็นควายงาม งามกลมกลึงสูงยาว กี่สนามนะตัวนี้ที่
สามสนามครับ
สามสนามนะ
การันตีสามสนาม
ได้แชมป์จูเนียร์ที่ไหนลืม
แชมป์ชูเนียร์อยู่ที่สุรินทร์
อืม ตอนนี้ก็หนึ่งปี
หนึ่งป
ปี
ี
สองเดือน
สิบสี่พฤษภาเกิดสิบสี่พฤษภา
หนึ่งปีสองเดือน
สองเดือน
อ่าหนึ่งปีสองเดือนหนึ่งปีสองเดือน ก็เอา ขอให้น้องประสบความสำเร็จมาดูแลต่อเลยคือถือว่าเป็นควายงามแล้วก็เดี๋ยวยังยังเรายังมีสัญญาคือแบบว่าเวลาไปประกวดหรืออะไรเงี้ยก็เราจะช่วยกันถือว่าเป็นน้องสาวผมคนหนึ่งตอนนี้ก็เวลาประกวดก็ไปอยู่ทีมเดียวกันช่วยกันช่วยกันจูงช่วยกันดูแล
ขอบคุณ ขอบคุณพี่มากๆค่ะ
อยากจะปั้นตัวเนี้ยผมอยากจะปั้นตัวนี้ว่า อยากจะดู ว่าให้ถึงฝันไหมจริงๆผมอยากอยากจะทำตัวนี้ให้ถึงฝัน ให้ประสบความสำเร็จนะก่อนเนาะ
ครับ
ผมว่ามันมันมันค่อนข้างจะดูง่ายในหัวตัวนี้
ครับ
ถือเป็นควายดูง่าย ก็ เดี๋ยวให้ในหัว อวยพรน้องหน่อยเนาะ
ค่ะ
เปิดฟาร์มแล้วก็รับมอบรับนู่นประมาณนี้อ่ะ
ก็ ครับ ก็ยินดีกับน้องแป้งด้วยนะเสี่ยบอยด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็ขอให้ เจ้าเหนือเมฆ ก็ให้ผลิตผลงานได้แชมป์ได้รางวัลดีๆนะ ถ่ายทอดพันธุกรรมก็ขอให้ ผลิตน้ำเชื้อ ออกไปให้กับ
สู่เกษตรกร
เกษตรกรครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับทั้งผู้ใหญ่ทั้งน้อง
ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับในหัวครับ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 
แป้งครับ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 
ให้เสียรุดกันเลย
เจะรุดหน่อยพ่อเลี้ยงวิเคราะห์อวยพรน้องหน่อยอ่า
ให้พ่อเลี้ยงอันนี้ อันนี้มาไกลจากเชียงรายเลยนะคะอวยพรน้องหน่อยค่ะ
ครับวันนี้ก็ก็มีโอกาสได้มาที่สกล ก็มาอวยพรให้น้องแป้งร่ำครับ กับเจ้าเหนือเมฆเป็นเป็นควายของผู้ใหญ่แคทที่ได้มาส่งมอบ ก็ถือถือว่าเป็นโอกาสดีในวงการควายของเรา ครับก็ก็ยินดี ทุกคนได้พัฒนาควายไปใน ในกลุ่มของคนเลี้ยงควาย ครับก็ขอให้น้องแป้งร่ำประสบความสำเร็จ กับเจ้าเหนือเมฆ ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ขอบคุณพี่มากค่ะ
ครับ
เสกก่อน
ครับ
มาเพื่อนโอแลนนะ
ครับ ผมอวยพรให้เพื่อนประสบความสำเร็จนะครับ มีอะไรก็ ปรึกษาพี่ใหญ่เลยพี่แคท เพราะเรื่องควายประกวดหรือเรื่องสายตาแก ก็เบอร์ต้นๆของประเทศไทยครับ ปรึกษาก็ได้ครับ
อ่าขอบคุณเพื่อนครับ
ขอบคุณให้เพื่อนประสบความสำเร็จครับครับ
โอเคเป็นคลิปแบบน่ารัก
เนียนมาก